คุณนาคนางแย้ม สารพีที่ถูกใจ งามอุบลปนจันทร์ประภา ผีเสื้อแต่คอพร้อมเล็บมือนางพุตานกล้วยไม้ ดาวเรืองอัญชันที่หุบมะลิวันเลวิไล ชูช่อสวัย เราใจในอุทยาน
กี่ชนิดกันคะดอกไม้ ได้ไหม อ่ะถามก่อนคนแรกนั่นแหละกายสิทธิ์นั่งท่าไม่เรียบร้อยมีดอกไม้ทั้งหมดในเพลงนี้กี่ชนิดคะ อ้าวประกรณ์มีกี่ชนิดคะ ที่นับได้เมื่อกี้นี้ตอบมาเลยถูกผิดไม่เป็นไรตอบว่าหกสิบชนิดด้วยกัน มีดอกไม้ในเพลงเมื่อกี้พวงผากาจำปาจำปี มีกี่ชนิดนะคะหกสิบชนิดเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ น้อยกว่านั้นใบให้มาน้อยกว่านั้นอ่ะยกมือแล้ว กี่ชนิดคะแดน ห้าสิบเอ็ดชนิดเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ เท่าไหร่กันเนาะผู้หญิงบ้างผู้หญิงผู้หญิงที่นับได้เท่าไหร่คะ คะ มีเสียงบอกสี่สิบเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ คะ สี่สิบเอ็ด เหรอคะ เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ ตายแล้วมันเท่าไหร่กันแน่เอาละวันนี้คงจะไม่ได้คำตอบแน่เดี๋ยวขอย้อนไปที่เพลงอีกครั้งแล้วนับพร้อมๆกันนะคะเตรียมตัวนับพร้อมๆกันนะ นับพร้อมๆกัน อย่า
ชมผกาจำปาจำปี กุหลาบราตรีพยอมังกาบกันนิกา ลำดวนลำแนวสดกลิ่นวิโถโชคมนทา สายหยุดเฟื่องฟ้า ชบาและสร้อยทอง บ้านบุรีสุดขจร ประดูพุทธซ้อนทับเมืองนอนไพรพิกุ นทวนปองงามทานตะวันรักเรกาลงประยงพวงทองบานชื่นสุขสองพุทธชาติสะอาดแส พิษพวงชมพู กระดังมาเลื้อยเคียงคู่ ดูสดสวยแฉลมรสสุคน บุญนาคนางแย้ม สารพีที่ถูกใจ งามอุบลปนจันกระพา พี่เสื้อแต่กาพร้อมเล็บมือนางพุทธานกล้วยไม้ ดาวเรืองอัญชันที่กุบมะลิวันเลวิไล ชูช่อสวัย เราใจในอุทยาน
ได้ยังคะ เท่าไหร่ สี่สิบเก้านะคะสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าดอกด้วยกันจากเพลงอุทยานดอกไม้นะคะ มีคนถูกไหมสี่สิบเก้า
พิษพวงชมพู กระดังมาเลื้อยเคียงคู่ ดูสดสวยแฉลมรสสุคน บุญนาคนางแย้ม สารพีที่ถูกใจ
เอาละค่ะ ขอตัดไปที่เด็กนะคะ เอาละทั้งหมดมีด้วยกันสี่สิบเก้าชนิด มากไหมคะ มากมายเลยทีเดียวในเนื้อเพลงมีดอกไม้ทั้งหมดสี่สิบเก้าชนิดตอบห้าสิบ สี่สิบเอ็ดเกือบจะถูกนะคะดอกไม้หลายหลากชนิดเลยอยู่ในเพลงอุทยานดอกไม้นะคะเป็นเพลงเก่าแต่ว่าในเนื้อเพลงนั้นนะคะมีชื่อดอกไม้ที่หายากที่ให้นักเรียนได้รู้จักกันวันนี้เรื่องราวของส่วนประกอบของดอกไม้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันว่าดอกไม้นั้นมีส่วนประกอบอะไรบ้างเดี๋ยวขอย้อนไปดูที่สไลด์กันนะคะในสไลด์นั้นเป็นภาพของดอกไม้ เป็นดอกชบานะคะที่เราผ่าตัดออกมาอุ้ยคุณครูคะมันมีส่วนนู้นส่วนนี้เยอะแยะมากมายอันนี้เป็นของพี่ม.ปลายนะมันจะยากมากแต่สำหรับนักเรียนชั้นป สี่ เราให้รู้ส่วนหลักสำคัญสี่ส่วนส่วนที่หนึ่งก็คือกลีบเลี้ยง นะคะที่ชี้ไปมีลูกศรชี้กลีบเลี้ยงนะคะต่อไปส่วนที่สองคือกลีบดอกส่วนที่สามคือเกสรตัวผู้หรือ บางทีเราไปอ่านหนังสือบางตำราเขาจะบอกว่าเกสรเพศผู้ จะใช้คำว่าเกสรตัวผู้หรือเกสรเพศผู้ก็ได้นะคะ และก็เกสรตัวเมียหรือเกสรเพศเมียนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นส่วนหลักของดอกไม้นะคะ ตอนนี้นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมาทั้งต้นทางและนักเรียนที่อยู่ปลายทางนะคะ มีอะไรบ้างส่วนประกอบของดอกไม้นี่นะคะ กลีบเลี้ยง มันก็ชี้ไปตรงส่วนเขียวๆที่ห่อหุ้มดอกเมื่อยังอ่อนอยู่ กลีบดอกก็คือส่วนที่เป็นสีสันสวยงามของดอกไม้นะคะ และเกสรตัวผู้ เกสรตัวเมียนะคะ ส่วนประกอบของดอกนั้นมีสำคัญที่ระดับชั้นป สี่ จะต้องรู้จัก สี่ ส่วน หนึ่ง กลีบเลี้ยง สอง กลีบดอก สาม เกสรตัวผู้ และ สี่ เกสรตัวเมียนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องจดบันทึกกันเล็กน้อยนะคะ ให้นักเรียนเขียนกลางหน้ากระดาษเลยว่า ส่วนประกอบของดอกไม้นะคะ เขียนกลางหน้ากระดาษ ส่วนประกอบของดอกไม้นะคะ วันนี้จดไม่มากนะคะ แค่นิดเดียว แล้วก็มีใบงานให้นักเรียนได้สรุปความรู้ท้ายชั่วโมงนะคะสำหรับโรงเรียนปลายทางที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ให้ดาวน์โหลดใบงานได้ในกลุ่มนักวิทยาศาสตร์น้อยชั้นป สี่ นะคะ คราวนี้ ทราบว่าสุพรรณบุรีเขตหนึ่งนะคะ เรียนร่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะ ก็ขอต้อนรับสมาชิกใหม่สำหรับสุพรรณบุรีเขตหนึ่งนะคะ ทุกๆโรงเรียนด้วยกันนะคะ ทีนี้ถ้าอยากได้ใบงานนั้นต้องสมัครเป็นเพื่อนกันทาง เฟซบุ๊ก ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็แจ้งความประสงค์ว่าต้องการ ขอเข้ากลุ่มนักวิทยาศาสตร์น้อยชั้นปอะไรระบุให้นิดนึง เพราะว่าคุณครูแนนสอนสองชั้นเลยทั้งปสามและปสี่นะคะ จะได้รับเข้ากลุ่มได้ถูกชั้นนะคะ เอาละเราจะไปแนะนำส่วนแรก กลีบเลี้ยงเขียนเลยค่ะ กลีบเลี้ยง เป็นส่วนที่อยู่นอกสุด ห่อหุ้มดอกที่ยังอ่อน และป้องกันแมลงนะคะ อันนี้เป็นหน้าที่ของเจ้ากลีบเลี้ยง ยังตกลงกันไม่ได้นะคะ ตกลงกันได้ยังคะ จดบันทึกหมดเลยนะคะเพราะว่าจำไม่หมดจดดีกว่าจำนะคะ ไม่มากไม่มาก คำว่าที่คือว่าไม่เอกมันไอตัวหัวใจนั้นมันปิดบังไว้ ต้องขออภัย ตัวหัวใจที่อ่ะเดี๋ยวแก้ไขให้ก็ได้นะคะ อ่ามาแล้ว เป็นส่วนที่อยู่นอกสุด ห่อหุ้มดอกที่ยังอ่อน และป้องกันแมลงนะคะ ห่อหุ้มดอกเมื่อดอกนั้นยังอ่อนอยู่นะคะ เร่งมือนะคะเดี๋ยวเรามีใบงานท้ายชั่วโมงให้นักเรียนได้สรุปความรู้ที่เรียนรู้ในเรื่องส่วนประกอบของดอกไปนะคะ คราวหน้าเราก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายและเรื่องของผล เราก็จะครบในส่วนของส่วนประกอบของพืชนะคะ ใบงานในวันนี้ขออนุญาตนะคะนักเรียนทำให้สวยงามนะทำให้เสร็จไม่เป็นไรกลับไปทำเป็นการบ้านนะคะ แล้วก็ให้มาส่งแบบสวยงาม ใบงานที่สามแล้วนะคะฝากสำหรับนักเรียน บางคนเท่านั้นนะไม่ใช่หลายคนที่ยังไม่ได้ส่งใบงานตอนนี้เราดำเนินมาถึงใบที่สามแล้วใครที่ยังมีติดอยู่ในกระเป๋าใบไหนก็แล้วแต่ ให้นำมาเลยคะ นำมาส่งให้เรียบร้อย นะเพราะว่าทุกใบนั้นเป็นคะแนนเก็บนะเจ็ดสิบ สามสิบ เจ็ดสิบเป็นคะแนนเก็บสามสิบเป็นคะแนนสอบนะคะแบ่งเป็นสอบปลายภาคยี่สิบคะแนนและสอบกลางภาคอีกสิบคะแนน จะเห็นว่าในส่วนของคะแนนเก็บนั้นมีเยอะถึงเจ็ดสิบคะแนนเลยทีเดียว เรียบร้อยไหมคะ สงสัยต้องย่อให้แล้วรู้สึกว่า เครื่องยังไม่ค่อยร้อน กลีบเลี้ยงนั้นเป็นส่วนที่อยู่นอกสุดนะคะ ทำหน้าที่ในการ ห่อหุ้มดอกที่ยังอ่อนและป้องกัน แมลงนะคะเดี๋ยวเราย้อนไปดูภาพนิดหนึ่งกลีบเลี้ยงอยู่ตรงไหนนี่ไงคะอยู่สีเขียวห่อหุ้มดอกตอนที่ดอกยังอ่อนพอดอกบานออกใช่ไหมคะก็พ้นออกจากกลีบเลี้ยงใช่ไหมคะสีเขียวนี้คือกลีบกลีบเลี้ยงนั่นเองนะคะกลีบเลี้ยงนะคะ ต่อไปกลีบดอกกลีบดอกทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่ในการช่วยล่อแมลงและห่อหุ้มเกสรในขณะ